นะครับคุณก็ยังเล่นบอลได้อีกเยอะนะครับ แต่แค่คำพูดออกมาแค่นี้ไม่น่าสมควรพูดนะครับ เราต้องให้เกียรติผู้ตัดสินนะครับ
นะครับ เดี๋ยวมาชมเกมกันต่อครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของแบ็คชาโดครับบายเสียจอมเอ็กเสียนมลิสซิ่ง พบกับทางด้านของสตาร์จูเนียร์ นะครับ คู่นี้สายนี้ครับต้องบอกว่าถ้าใครชนะครับการันตีครับมีหกแต้มนัดนี้ถ้าชนะครับโอกาสเข้ารอบก็สูงครับ และก็จะส่งผลให้กับทางด้านของ เดินสูงครับจะพบกับทางด้านของสตาร์จูเนียร์โอ้โหคู่นี้ก็มันครับ ต้องชิงกันเข้ารอบครับ มาชมเกมคู่นี้ครับ ให้ออกมาทางด้านขวาครับปาวิ่งไปขวา
โอ้แล้วยิงมาตรงนี้ครับ ปัดออกไปแล้วได้ไปลูกทุ่มออกมาครับทางด้านของ สตาร์จูเนียร์สตาร์จูเนียร์ครับอยู่ทางด้านซ้ายให้ออกมาตรงกลางทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสิบครับทางด้านของสตาร์จูเนียร์ไปทางด้านของเกียร์ตูนครับ
เอาละครับไปเดี๋ยวไปดูเกมต่อฮะยังอยู่ในหน้ามาที่เอารัวรัวของสตาร์จูเนียร์มาแล้วจ้าเรานี้ก็ไปขวาตัวแล้วก็ยังอยู่แม่นี่ครับผู้สาประตูแม่ดีหนึ่งประเภทหนึ่งก็แม่น่าจะไปเข้ามาได้ฮะ คู่นี้ผมบอกเลยฝั่งขวาขาวมือนี่รู้จักทุกคนเอาละเว้ยเอาละของดีจากปราจีนบุรีสตีเข้ามาแล้วนี่เอาละเว้ยเอาไว้โยกซ้ายยาวขวามาทางด้านจักรพันธ์ก็แม่มาโมงมาเรานี้มาแล้วก็ยังไม่ได้ทางด้านจะบอลลี่เข้ามานี่ฮะธนพัฒน์แม็กปืนเข้ามาตรงนี้เขี่ยบอลออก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 พักไปฮะ แล้วนี้ก็แม่เนี่ยสตาร์จูเนียร์เข้ามาตีบอลยกย้ายซ้ายขวามาเราเนี่ยเขาตรงมาเขามากระชากร่างกันจี้มาอยากอยู่ได้ผู้เล่นหมายเลขสิบให้บอลย้ายมาของตีจากปราจีนบุรีแล้วแทงบอลทะลุช่องมาเป็นพันธนาเจ้ากระตังก็แม่เนี่ยกระตังยกย้ายซ้ายขวามาแล้วก็ไปแล้วจ้าในดูหน้าเจ้าช้างนี่ฮะสเต็ปสปาส่งเข้าประกวดเรานี้อยู่หน้าเสยสตังเสยสตังมาแล้วจ้าเอาเลยเอาเลยนี่ฮะสตาร์จูเนียร์สตังลงลงไปแล้วจ้าบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วต่อไปเราเนี่ยตีบอลย้ายมาทางด้านขวาจักรพันธ์ใส่ซ้ายมาเราเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้ยังตีได้เจ้าบอลลี่แม่เคลียร์บอลหลุดออกออกออกมาอยู่หน้าผู้สาประตูแม่นี่ฮะ ผู้สาประตูแม่นี่หนึ่งประเภทหนึ่งแม่ตีบอลด้วยยัดซ้ายขวามาแม่ยังอยู่หน้ากับซ้ายขยโยกโยกเข้ามาอยู่ด้านแดนกลางครับแม่ให้โยกเข้ามา เฮ้ยแล้วก็ยังอยู่ฮะตีบอลย้ายมาครับแม่ผู้เล่นหมายเลขเก้าฮะบอลจะกลับมาย้ายมาด้านเจ้าบอลลี่แล้วก็โตโตร่าครับแม่นี่ฮะตะคอตะคอรอเจ้าอยู่ครับแม่ลูกนี้โยกเข้ามาแล้วย้ายมาขวาโค้งมาลูกนี้ก็ดีเสียแล้วฮะ และลูกนี้ก็มาเนี่ยฮะ โยกเข้ามาก็ไม่อยู่ได้กับขวาก็ไม่ได้ตีบอลยกย้ายซ้ายขวามาของได้สตาร์จูเนียร์เอาเลยเอาเลยของดีจะสแกลแว่แล้วนี้เขาไปยัดเข้ามายังไม่ได้ยังอยู่แล้วก็ขยโยโยเข้ามาขยโยโยเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ได้ผู้เล่นหมายเลขแปดย้ายมาสกัดกับขวาแล้วลูกนี้ก็แม่ เฮ้ยตุ๊ ตุ๊ตุ๊ เรียบร้อยครับแม่นี่ครับขึ้นนำแล้วแม่หนึ่งประตูศูนย์นะ นี่ครับแล้วก็ขึ้นนำไปแล้วแม่หนึ่งประตูศูนย์ด้วยลูกนี้ตีบอลย้ายมาเจอด้านโตราครับแม่เนี่ยถอยตัวเองมาอยู่หลังก็มาลูกนี้นี่ฮะ ยัดย้ายกลับมา แล้วก็โยกมาลูกนี้แล้วก็ไปหนีไปได้ดีหนีไปได้สวยก็มาลูกนี้แล้วก็เป็นบอลหลุดออกข้างไปฮะจะเป็นบอลของด้านทีมงานเนี่ยสตาร์เอ๋ยสตาร์จูเอ๋ยจังแล้วก็จูจูแล้วก็จูจูแล้วก็จูนี่ฮะแล้วลูกนี้ก็แม่เฮฮะให้บอลมายังอยู่ด้านเนี่ยของดีจากเมืองตราดด้วยแล้วโยกมาจักรพันธ์จักรพันธ์ยัดมาโยกซ้ายยาวขวามาแล้วก็ยังอยู่ตีบอลย้อนกลับมายังไม่ได้ให้บอลกลับมายังอยู่ด้านผู้เล่นหมายเลขสิบฮะเดี๋ยวนี้ก็แม่ตีบอลโยกย้ายตีได้ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ใส่ขวาไม่ได้หรือไม่ตรงนี้ นี่ฮะแล้วก็ลงเปลี่ยนตัวใหม่ไม่แล้วเจ้าบังเอ๋ยเราก็บังบุญบังบุญก็ไม่เนี่ยฮะตีบอลยกบอลขึ้นมายาวๆก็ไม่ยังติดแดนหลังก็ไม่ตรงนี้เป็นบอลออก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 ข้างไปฮะยังเป็นบอลของได้ทีมงานนี่ฮะแบ็คเราเอ๋ยแบ็คเรากับแบ็คชาโดแบ็คเราเอ๋ยแล้วก็แบ็คชาโดอยู่ได้แฟงเกิดแฟงกี้ฟันยองก็ไม่แน่ของดีจากเราเราเรื่องนี้โยกเข้ามายังไม่ได้ยังอยู่ที่ทางด้านยังไงตีบอลย้ายมาลงเสาตัวว่ารับสบายเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เจ้าช้างก็ไม่นะครับบอกซ้ายบอกขวามาอยู่ในวงสามตัวแม่ยืนประเภทหนึ่งก็แม่มองจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักมายังอยู่ที่ได้ทีมงานสตาร์จูเอ๋ยสตาร์จูเนียร์ให้บอลย้ายกลับมายังอยู่ที่ได้ยังไงจักรเอ๋ยจักรพันธ์จักรพันธ์โยกซ้ายตู่แล้วยังอยู่ยังยังไม่ได้ก็ไม่ตรงนี้อยู่ได้บางบุญแล้วก็ยังไงมายังอยู่ที่ด้านสตาร์จูเนียร์แล้วก็แมนซิใส่ซ้ายมาแล้วก็ยังไม่ได้ติดบล็อกก็ไม่เลยออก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 ข้างไป แล้วลูกนี้ก็พาบอลมากระชากรากกันจี้มานี่ครับของเตะจากมังตาดไปแขนขวาแล้วก็ใส่ขวาจุ่มแล้วยังอยู่ แล้วลูกนี้ก็แม่ตีบอลเจ้ามานี่ฮะจักรเอ๋ยจักรพันธ์ก็แม่นี่ฮะกองหน้าสูงยาวเขาดีมีหมีเป็นแรงบันดาลใจก็แม่จนอยู่ได้เจ้าช้างก็แม่นี่ฮะไอ้หนุ่มหน้ามนและไอ้คนหน้าหักก็แม่ลูกนี้ให้บอลยัดกลับมาอยู่ได้ผู้สามตัวดีหนึ่งประเภทหนึ่งฮะแล้วลูกนี้ตีบอลสั้นๆมายังอยู่ได้ผู้เล่นหมายเลขสิบโยกซ้ายยาวขวามาแล้วลงชื่อบันดาลใจบอกว่านี่ฮะผมเป็นนำเรื่องมาเลยตีบอลโยกมาอย่าอยู่ได้เอาขวาพาบอลมาเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะ จุ้มแล้วก็ยังอยู่ฮะนี่ยังติดได้ทีมงานแบ็คเราเอ๋ยแบ็คเราแบ็คชาโดจะได้เจ้าแม่ให้บอลมายาวๆยังติดอยู่ที่ด้านทีมงานของทางด้านของเด็กจากสระแก้วเอาละเว้ยเอาละวะนี่ครับมาจริงเจอสระแก้วเว้ยโยกมามาแล้วของทางด้านทีมงานนี่ฮะสตาร์จูเอ๋ยสตาร์จูเนียร์โยกเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้แต่ก็พาบอลมายังไม่ผ่านทางด้านเจ้าแฟรงกี้ฟันยองเข้ามาแล้วนี่ อะไรเห็นเบียร์ชื่นใจคืออะไร แล้วก็แม่เลยเนี่ย อยู่แล้วจะบางบูมมา บางเลยแล้วบางบูมนี่ฮะยุทธภูมิยกมายาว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 แล้วมาแล้วก็ยังไม่ได้ยังอยู่ได้ทีมงานนี่ฮะของดีจากสแกลเคมารามเรามาแล้วจ้าเอาระเบิดเอาระเบิดตีบอลแจมาของดีเมืองตาเนี่ย นี่ฮะเปิดสมองก็แม่เนี่ยสมองพังก็แม่เนี่ย อยู่ได้จะแปลก็แม่ตีบอลยาวมาทางด้านกับซ้ายแล้วนี่ก็แม่พอมาอยู่ด้านเจ้าบางลางบางบูมบางเอ๋ยลางบางบูมบางบูมบางบิ๊กก็แม่อยู่ด้านโตราโตโตราตะคอมันเองก็แม่ตรงนี้แล้วก็มาแล้วจ้าเอาเลยเลยฮะแล้วก็ใหญ่กว่าแล้วก็ใหญ่กว่าแข็งกว่าของดีฝั่งปาจีนเจอของดีจากสแกลแล้วนี้ยังไงโตโตรานอนพักมาเรือแรงแล้วนี้ไปแล้วจากกาพายไม่ได้ แล้วได้จะแปลก็แม่ที่ฮะแต่เรียนมาอยู่ได้เจ้าบอลเอ๋ยเราบอลลี่บอลเอ๋ยเราบอลลี่บอลลี่ใส่ท้ายมาแล้วจากทางสมองหลังไป อ่าโอเคเขาทักไทยด้วยใช่ไหมตีบอลเล่นไปเล่นแต้มมายังอยู่ที่ได้ทางในของที่จากปราจีนบุรีซิตี้นี่ครับผลผลิตจากปราจีนบุรีซิตี้นี่โยกซ้ายย้ายขวามาแล้วก็ใส่ซ้ายมายังไม่ได้ฮะ นี่ส่วนผู้ตัดสินที่ตุ้ยนุ้ยอยู่ฝั่งนู้นนะปราจีนรุ่นใหญ่ก็แม่นี่ฮะเนื่องจากว่าเขาให้เงินเดือนไม่พอก็แม่เนี่ยแกเลยออกมาเนื่องจากแกมีเมียน้อยก็แม่เลี้ยงไม่เลี้ยงเลี้ยงไม่ทั่วถึงนะ เขาเองฮะ นี่ฮะโอเคคอมเมนต์บอกว่าอะไรโค้ชเอ็กวิ่งหน่อยครับเอา งูเขียวสีอะไรฮะโอเค งูเขียวสีเหลืองฮะ เฮ้ยน่านี่ฮะไอ้ทางลองไปผีเลย แล้วโยกมาตรงนี้ก็ไม่มีเหี้ยแล้วนะนี่ฮะ อะไรเนี่ยรถปูม้ามาปูม้าครับปูม้าปูปูหมดเหลือแต่ม้าก็แบบตอนนี้มีมาเอาได้ไม่มีอ่ะอ่านในคอมเมนต์เองคุณมาใส่ เป็นไงโคตรเก่ง แล้วนี้เขาแม่โยกมาจากเอ๋ยจักรพันธ์ก็แม่ลูกนี้แล้วก็เสียประมาแล้วก็ลูกนี้มายังไม่ได้นะ เนื่องจากจบมาพร้อมกับโค้ชเอฮะ แล้วลูกนี้ก็แม่โยกซ้ายย้ายขวามาตีบอลยัดมาแล้วกับซ้ายก็แม่ลูกนี้ขอทางด้านทีมงานเนี่ยสตาร์จูเนียร์โยกเข้ามาอย่างไม่ได้ป่าเลยจ้ะแต่ทางแรงตีของดีจากตราดเรานี้มาแล้วใส่ขวาจุดแล้วยังอยู่จุดไม่ได้จุดเรียบเรียบเรียบ เรียบร้อย ป่าเลยจ้ะแต่ทางแรงตีของดีจากตราดเรานี้มาแล้วใส่ขวาจุดได้ยังอยู่จุดไม่ได้จุดเรียบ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 ร้อย และลูกนี้แม่นี่ครับขึ้นมาเป็นฟองประตูสูงเลยเดี๋ยวได้จะช้างยิ้มแล้วแม่เนี่ยให้วอลมาอยู่ด้านเจ้าแฟนนี่ฟันจะลองเอาแม่ของดีจากอิสราเอลเว้ยแล้วนี้อยู่ด้านเจ้าบังเอ๋ยนักบังบูเนี่ยฮะข้ามเพื่อนบ้านข้ามแดนจากเขมรแล้วนี้ยกบอลมาเลย แล้วก็ โป้โป้แม่ ไอ้ทัดหัวจะเชื่อหัวจะกลัว เชื่อแล้วแต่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 เจ๋ง และลูกนี้ยัดมายังอยู่ด้านผู้เล่นหมายเลขสิบห้ามาเจ้าอาราอาราวาตีบอลยกย้ายลักยายทางขวามาลักยายไม่ได้ให้บอลจะมายังอยู่ที่ราชมานนี่ฮะสตาเอ๋ยสตาอยู่เนี่ยอยู่ด้านเจ้าบังเอ๋ยบังบอลบอลเอ๋ยบอลลี่บอลเอ๋ยบอลลี่สติบอลจะมานี่ฮะของดีจากเมืองกาญนี่ฮะโอ้ยังไงครับแม่โยกบอลมา แล้วนี้ก็เป็นลูกแฮนด์บอลนะ แม่งไอ้สัตว์สู้ไม่ได้ทุบว่าข้าวหม้อแกงไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูฟรีคิกลูกนี้ระยะน่ารักแล้วก็น่าลุ้นเลยทีเดียว แล้วก็ยังอยู่ แล้วก็ลูกนี้มาพักมาแต่ก็ยังรับไม่ได้ดีรับไม่ได้สวยก็ไม่จะไปก็ไม่ให้บอลมายาวมาแล้วก็ไม่ทันเสียแล้ว นี่ฮะต้องมีผลประโยชน์นะแม่ถึงเขาถือเอาไว้ก่อนนะแม่ แล้วลูกนี้แม่เราย้ายมาแล้วยังไม่ได้แล้วมาแล้วได้เนี่ยการตัดสินของประกวดขายสู้ไม่ได้ทุบเข้าแกงมาเลยนี้แล้วปล่อยมาแล้วก็ใส่ซ้ายตุ้ม ตุ้ม ไปกินข้าวงาน แม่ได้ยกครับไปเดี๋ยวกินข้าว และลูกนี้แม่เราย้ายมาแล้วยังไม่ได้แล้วมาแล้วได้เนี่ยการตัดสินของประกวดขายสู้ไม่ได้ทุบเข้าแกงมาเลยนี้แล้วปล่อยมาแล้วก็ใส่ซ้าย ไปกินข้าวงาน
แม่ไม่ยอมมา โตราโตราแทงบอลแย้มาแล้วเจ้าช้างเจ้าช้างให้บอลมายังไม่ดีเสียแล้วยังอยู่ที่ได้ทีมงานยังไงขอสตาร์จูเนียร์ตีบอลย้อนกลับมาขึ้นตั้งกลับมาอยู่ที่เดิมหลังอ่ะเล่นเล่นที่เก้าแม่นะของเด็กจากปัจจุบันตีทีมงานที่ใหญ่เข้ามาตรงนี้แล้วก็ขยโยกโยกเข้ามาขยโยกโยกเข้ามายังได้ตีบอลย้อนมาธนากับซ้ายเข้ามาตรงนี้ แล้วโยกมาอยู่ธนาเจ้าไม้ไม้ไม้ขึ้นแจ็คสันเข้ามาตรงนี้เราก็ยังไม่ได้เลย แล้วธนาโตราทุ่มมายังอยู่ด้านบอลลี่บอลลี่ได้ มา ของดีจากอิสราเอลเข้ามานะฮะ ปาดขวาไปโดน ฮามาสเนี่ยเออเสียวเลยเสียวเลย นี่ฮะโอ้โหแล้วลูกนี้โยกมาจากเอ๋ยจักรพันธ์เร็วๆไม่ลงเสียวเลยเว้ย ดีครับตู้ยังอยู่แล้วนี้มาแล้วก็ยังไม่ได้ไปแล้วจ้านี่ครับมารัวมารัวของดีเมืองนี่เมืองตราดของดีเมืองตราดของดีเมืองตราดมา นี่ฮะ ยังไม่มีมือแม่ไม่ยกใจใจจะขาดแล้ว นี่ฮะ โค้ชบ้าบอกฮะสองสองขวดนะส่งที่ฝ่ายจัดเลย ของแก้วเย็นอีกฮะแล้วกับไฟแล้วไม่แล้วก็ทำไม่ทันแล้วก็ทำไม่ทันแล้วก็ลูกนี้เป็นบอลลูกออกออกออกข้างไปฮะ แล้วนี้ทุ่มบอลมาอยู่ทางด้านบอลเลยแล้วก็บอลลี่บอลเลยแล้วบอลลี่บอลลี่ไปแล้วจ้ากระชากรากจี้มาตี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 แล้วจะเอามาเสียแล้วว่ะ เนื้อ